สวัสดีค่ะพี่น้อง สำบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการเฮ็ดไข่เจียวดอกบักบวบซูกินี บักบวบซูกินีเป็นผักหน้าร้อน ตอนนี้มันเป็นฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงก็เริ่มจากเดือนมีนาถึงพฤษภา ผักหน้าร้อนนี่เราต้องถอนถิ่มหมดเลยเด้อค่ะ เพื่อที่สิเอาดินแปลงนี้ไปปลูกกระเทียม เดือนเมษานี่ล่ะค่ะที่ต้องปลูกกระเทียม ถอนต้นบักบวบซูกินีถิ่มแล้ว ดอกมันก็ยังหลายอยู่ ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดไข่เจียว ไปเบิ่งกันเลยค่ะ